สูตรแป้งหลักร้อยเรียนจากออนไลน์สำหรับคนงบน้อยก็สามารถเรียนออนไลน์สร้างอาชีพได้เหมือนกันนำแป้งอเนกประสงค์ผสมผงฟู เบกกิ้งโซดา แล้วก็เกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็นำมาร่อนนะครับ นำแป้งมาร่อนนะครับ ในสูตรนี้จะร่อนสองรอบนะครับ จากนั้นนำชามอีกใบนะครับ นำไข่แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ มาผสมใช้เครื่องตีไข่นะครับ ให้เข้ากันนะครับ จะใช้เวลาในการตีประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ตีให้ละเอียดเลยนะครับ แต่อย่าให้ไข่ขึ้นฟูนะครับทุกคน ความแรงระดับการตีนะครับ อยู่ระดับปานกลางหรือประมาณเบอร์สองนั่นเองนะครับ ของเครื่องนี้นะ เคล็ดลับอีกอย่างนะครับ เวลาเราตอกไข่นะครับ เราพยายามตอกทีละใบนะครับ เผื่อไข่มันเสียนะครับ จะได้ไม่ทิ้งทั้งหมดนะครับ ตอกทีละใบเอานะครับ ต่อไปนะครับก็จะใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็แต่งกลิ่นวานิลาลงไปนะครับ เพื่อจะให้มีกลิ่นหอมนะครับ น่ารับประทานนั่นเองนะครับ ใช้เครื่องตีน้ำมันให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินะครับ ขั้นตอนผสมแป้งนะครับ เราก็จะแบ่งแป้งออกเป็นสามส่วนนะครับ นมจะเป็นสองส่วน จะลงแป้งก่อนตามด้วยนมนะครับ แต่ก็จบขั้นตอนสุดท้ายก็คือ อ่า ที่แป้งลงแป้งนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะตีแป้งนะครับ ก็ใช้ตะกร้อนะครับ วนๆแป้งนะครับ เพื่อไม่ให้แป้งฟุ้งกระจายก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ speed ประมาณ speed หนึ่ง speed สองนะครับ speed ต่ำนะครับ ในการตีแป้งนะครับ เราสามารถใช้ไม้พายนะครับ สามารถใช้ไม้พายเกลี่ยแป้งนะครับ ในส่วนที่ตะกร้อนะครับ ไปไม่ถึงนะครับ จากนั้นเราก็ผสมนมนะครับ นมสดนะครับ ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ อ่า เราครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนผสมของนมก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนั่นเองนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับ ก็สลับกับแป้งนะครับ ส่วนที่สองนั่นเองนะครับ แป้งเราก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนใช่ไหมครับ อ่า อันนี้คือส่วนที่สองนะครับ เราก็จะใช้ตะกร้อนะครับ วนวนวนแป้งนะครับ ตีแป้งนะครับ แล้วก็ใช้ไม้พายนะครับ เขี่ยแป้งช่วยนะครับ เพื่อให้แป้งผสมให้ อ่า เข้ากันให้มากที่สุดนะครับ อุปกรณ์ในการผสมแป้งหรือตีแป้งทั้งหมดนะครับ ที่ อ่า ทุกคนเห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นอุปกรณ์ที่ซื้อจากออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตีแป้งนะครับ เป็นยี่ห้อของ Electrolux นะครับ ก็ซื้อจากออนไลน์นะครับ ชามไม้พายนะครับ เกือบทั้งหมดเลยนะครับ จะซื้อจากออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือแป้งในส่วนที่สามนั่นเองนะครับ แป้งที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นแป้งตาว่าวนะครับ ซื้อจากร้านค้าเบเกอรี่ทั่วไปนะครับ หรือว่าจะซื้อจากร้าน ซี เจ นะครับ ก็มีนะ ซี เจ ก็จะมีครบเกือบทุกอย่างเลยนะครับ อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นผงฟูแป้งนะครับ มีเกือบครบทุกอย่างเลยนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการหัดผสมแป้งในรอบที่สามหรือรอบที่สี่นี้แหละครับ ก็ยังติดติดขัดขัดอยู่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าแป้งสูตรนี้นะครับ อร่อยยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ บอกสูตรนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้บอกนะครับ ผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกสูตรของแป้งนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจทางช่องด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ที่ซีลนะครับ คุมพักแป้งไว้ในตู้เย็น สามสิบ นาทีนะครับ ก่อนลงแป้งนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม